ครับนะครับกราบสวัสดีนะครับที่ปีใหม่ไทยนะฮะวันสงกรานต์ 13 เดือนเมษายน 66 นะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มสารพัดนะครับ ครับก็เนื้อหาวันนี้นะฮะก็มี เกี่ยวกับ ลูกค้าหรือว่า FC นะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ พอดีเมื่อวานนะครับฝนตกนะครับตอนบ่ายๆนะครับ ก็ อากาศอบอ้าวนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับ ขออนุญาตใช้คำว่า FC นะฮะ จะว่า FC ก็ใช่ นะครับ จะว่าลูกค้าก็ใช่นะครับ ก็คือ ผมเห็นในคอมเมนต์นะครับ หลายๆคลิปนะที่ผมได้ อัปโหลด ลง YouTube นะฮะ ก็ มีพี่น้องนะครับ สอบถามนะฮะเกี่ยวกับ ยังไงเกี่ยวกับราคามีดนะครับ ก็คือนะครับ ทุกคลิปนะฮะที่ผมลงไปนะครับ นะผมก็ได้บอกทุกคลิปนะฮะเกี่ยวกับราคานะครับ แต่มีพี่น้องบางคนนะครับ คอมเมนต์มาถามราคาว่าเท่าไหร่นะครับ นะครับ พอผมตอบ ก็หาว่ามันแพงนะครับ พอ ตอบไปก็เงียบไม่ตอบกลับนะครับ ก็คือ ลูกค้าแบบนี้นะครับ คือคนส่วนนี้นะส่วนใหญ่จะ สอบถามแต่ไม่ซื้อนะครับ ถ้าคนอยากได้จริงๆนะฮะเขาจะไม่ถามแบบนี้นะฮะเขาจะ แอดไลน์มาเลย นะครับเขาจะทักมานะครับ สอบถามรายละเอียดนะครับ นะฮะก็ พบเจอหลายครั้งนะฮะลูกค้าประเภทนี้นะครับ ใช้คำว่า FC นะฮะ ไม่อยากใช้คำว่า ลูกค้านะครับ ถามมาหลายคลิปนะฮะก็ตอบไปก็ บางคนก็หาว่าแพงบางคนก็ เงียบกริบนะครับไม่ตอบกลับนะครับ ก็เลย ทำคลิปให้ดูนะครับ ก็นะฮะ ก็เพื่อเป็น ความรู้นะฮะ ในสำหรับ FC คนใหม่นะครับที่เข้ามารับชมนะครับ นะฮะก็ ราคานะฮะผมแจ้งเอาไว้ทุกคลิปนะฮะ นะครับ ยกเว้นนะครับ มีดที่ผมทำเอาไว้ใช้เองหรือ ทำมาไว้ให้พ่อให้อะไรเนี่ย อันนี้ผมจะ ไม่บอกราคานะเพราะว่าผมไม่ได้ขายนะครับ นะฮะต้องเข้าใจนะครับ ครับก็ นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังมีอีเนปนะครับอีเนปไทย นะครับ ก็คิดว่า จะทำมาไว้2เล่มนะฮะก็คือว่าจะ เอามาจำหน่าย นะครั้งเดียวนะครับ พร้อมกันนะครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่นะฮะใครที่สนใจก็ รอติดตามนะฮะว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ แต่ว่า เป็นไซส์เล็กไม่ใหญ่นะฮะพอดีพกพานะครับ นะฮะก็ ครับ ฝากติดตามนะฮะ ก็ แจ้งนะฮะคือ งานสั่งทำเนี่ยนะฮะผมจะไม่รับนะฮะ นะครับผมไม่รับนะฮะก็คือผมจะทำลง YouTube ครับ ถ้าใครสนใจก็ สอบถามมาอย่างนี้นะฮะแต่ว่า ประเภทงานสั่งทำผมจะไม่รับนะฮะ นะครับ ครับก็นะครับฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ นะฮะถ้าไม่คุณไม่อยากต้องการ จริงๆนะฮะก็ อย่าทำอย่างนี้นะฮะเพราะว่าเสียความรู้สึกนะครับ นะฮะตอบไปก็ไม่ตอบกลับนะครับนะฮะก็ฝากไว้นะฮะ ครับ คลิปนี้ก็นะฮะเอาไว้แค่นี้นะฮะสั้นๆนะครับไม่ยาว นะครับแต่มีเนื้อหานะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีวันปีใหม่สงกรานต์ไทยครับสวัสดีครับ